เอมเป็นคนชอบวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เด็ก เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในวัยเด็กไปกับการอ่านหนังสือนิยายวิทยาศาสตร์และฝันถึงอนาคต เมื่อเธอโตขึ้นความรักในวิทยาศาสตร์ของเธอก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น และเธอก็เรียนต่อด้านฟิสิกส์และวิศวกรรมศาสตร์ในวิทยาลัย หลังจากทำงานอย่างหนักและอุทิศตนในการศึกษาเล่าเรียนมาหลายปี ในที่สุดเอมก็บรรลุความฝันที่ใช้เวลายาวนานในการสร้าง time machine ได้สำเร็จ เธอใช้เวลานับไม่ถ้วนลองผิดลองถูกในห้องทดลองของเธอ ทดสอบและทำให้สิ่งประดิษฐ์ของเธอสมบูรณ์แบบจนกระทั่งในที่สุดเธอก็พร้อมที่จะทดสอบมัน เครื่องย้อนเวลาของเอมไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ธรรมดา มันถูกออกแบบมาเพื่อขนส่งผู้คนผ่านกาลเวลา ทำให้พวกเขาสามารถเดินทางไปยังจุดใดก็ได้ในประวัติศาสตร์หรืออนาคต เอมเชื่อมั่นว่าสิ่งประดิษฐ์ของเธอจะเปลี่ยนโลกและตื่นเต้นรอวันที่จะแบ่งปันกับผู้คน แม้จะตื่นเต้นแค่ไหนแต่เอมก็รู้ว่าสิ่งประดิษฐ์ของเธอก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่พอสมควร การเดินทางข้ามเวลาเป็นสนามที่ยังไม่ผ่านการทดสอบและไม่สามารถคาดเดาได้ และไม่มีการบอกได้ว่ามีอันตรายอะไรรออยู่ข้างหน้า แต่เอมก็มุ่งมั่นที่จะเสี่ยงและสำรวจความลึกลับของการเดินทางข้ามเวลา ขณะที่เอมเตรียมตัวสำหรับการทดลองเดินทางข้ามเวลาครั้งแรก เธอได้รับคำเชิญปริศนาจากคนที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน จดหมายดังกล่าวเขียนด้วยสคริปต์ตัวสะกดที่สวยงามไพเราะและเชิญชวนให้เธอเข้าร่วมในการทดลองลับที่จะพาเธอเดินทางข้ามเวลา จดหมายสั่งให้เธอขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายของวันไปยังสถานที่ห่างไกลซึ่งเธอจะได้พบกับผู้เข้าร่วมทดสอบการเดินทางผ่านเวลาคนอื่นๆในตอนแรกเอมรู้สึกแปลกใจลังเลอย่างมากไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรกับคำเชิญลึกลับนี้ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเธอ เธอจึงตัดสินใจตอบรับคำเชิญจากนั้นเธอก็รีบเก็บกระเป๋าใบเล็กและมุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟ พร้อมที่จะเริ่มต้นการผจญภัยที่จะพาเธอไปสู่เวลาแห่งอนาคตที่เธอฝัน เมื่อเอมมาถึงสถานีรถไฟทันเวลาเพื่อขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายของวัน เธอรู้สึกทั้งตื่นเต้นทั้งกลัวทั้งดีใจทุกความรู้สึกรวมกันอย่างบอกไม่ถูกขณะที่ขึ้นรถไฟและนั่งลง เธอไม่สามารถกดความรู้สึกว่าสิ่งที่เธอทำมันถูกต้องหรือไม่ หรือจะเกิดอะไรผิดพลาดไหม ขณะที่รถไฟเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆเอมก็มองไปรอบๆบนขบวนรถไฟเพื่อดูผู้โดยสารคนอื่นๆ พวกเขาทั้งหมดดูเหมือนจะเป็นผู้โดยสารธรรมดา ก้มหน้าก้มตาเล่นกับโทรศัพท์ หรือบางคนก็นั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างส่วนเอมนั้นก็เต็มไปด้วยความคิดทั้งกังวล ทั้งดีใจ ทั้งกลัว ทั้งตื่นเต้น เป็นความคิดที่สับสนมากมายที่เวียนวนในความคิดของเขา ขณะที่เอมเริ่มนั่งได้ที่เริ่มผ่อนคลาย เธอสังเกตเห็นชายคนหนึ่งมองเธอจากอีกฟากของทางเดิน เขารูปร่างสูงโปร่งและแต่งตัวดีมีสีหน้าเคร่งขรึม เอมรู้สึกหนาวมีอาการหนาวสั่นไปทั้งตัวเมื่อสบตากับเขา ทันใดนั้นรถไฟก็หยุดนิ่งและไฟก็ดับลงเอมได้ยินเสียงดังโครมครามตามด้วยเสียงเดินของคนเข้ามาใกล้ที่นั่งของเธอ เธอมองขึ้นไปเห็นชายอีกฟากหนึ่งของทางเดินยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ถือกระดาษแผ่นหนึ่ง คุณคือเอมใช่ไหม เขาถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาและไร้ความรู้สึกเอมพยักหน้าหัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความกลัวและสับสน เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอก็คิดไปว่ามันไม่ใช่เรื่องดีแน่ ชายคนนั้นยื่นกระดาษให้เธอและหันหลังเดินจากไป เอมหยิบกระดาษออกมามือของเธอสั่นด้วยความกลัวข้อความสั้นและตรงประเด็น ขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายสู่อนาคตชะตากรรมของคุณรออยู่เอมอึ้งเธอไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งข้อความถึงเธอหรือสิ่งที่พวกเขาหมายถึงโดยโชคชะตา แต่เธอรู้ว่าเธอต้องค้นหาเธอรวบรวมข้าวของและก้าวลงจากรถไฟ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้า เอมลงจากรถไฟและมองไปรอบๆเธอพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่แปลกและไม่คุ้นเคยโดยไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหนหรือทำอะไรต่อไปทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงข้างหลังเธอ คุณคือเอม เสียงถามเอมหันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเธอ ผู้หญิงคนนั้นสวมชุดคลุมยาวมีป้ายชื่อ ด็อกเตอร์จิน ติดอยู่ที่หน้าอกของเธอ ใช่ฉันเอง เอมตอบ เยี่ยมมากตามฉันมา ด็อกเตอร์จินพูดพร้อมชี้ชวนเอมให้เดินตามเธอไป เอมลังเลอยู่ครู่ใหญ่ไม่แน่ใจว่าควรไว้ใจคนแปลกหน้าคนนี้ดีไหม แต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้แล้ว เธอเดินตามด็อกเตอร์จินไปตามทางเดินที่วกวนลดเลี้ยวเคี้ยวคด ซึ่งแต่ละทางเดินก็น่าสับสนยิ่งกว่าที่ผ่านมาขณะที่พวกเขาเดินเอมสังเกตเห็นว่าผู้เข้าร่วมการทดลองคนอื่นๆก็เดินตามพวกเขาเช่นกัน พวกเขาเป็นกลุ่มที่มีความหลากหลายตั้งแต่อายุ ระดับการศึกษา ภูมิหลังครอบครัวบางคนดูตื่นเต้นในขณะที่บางคนก็ดูไม่มีความประหม่าหรือกลัว ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงประตูสีดำบานใหญ่ด็อกเตอร์จินพิมพ์รหัสและประตูก็เปิดออก เอมเดินตามผู้เข้าร่วมคนอื่นๆเข้าไปข้างในและพบว่าตัวเองอยู่ในห้องทดลองขนาดใหญ่ ในห้องเต็มไปด้วยอุปกรณ์ที่แปลกตาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ก็ดูน่าสนใจรวมถึงสิ่งที่ดูเหมือน time machine ขนาดยักษ์ที่อยู่ตรงกลางห้อง หัวใจของเอ็มเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นเมื่อเธอตระหนักว่าเธอได้รับเชิญให้เข้าร่วมในการทดลองเดินทางข้ามเวลา แต่ความตื่นเต้นของเธอก็ได้เปลี่ยนเป็นความกลัวอย่างรวดเร็วเมื่อเธอสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งที่ผิดปกติเมื่อพวกเขาเริ่มเดินทางข้ามเวลา เอมเริ่มสังเกตเห็นว่าพวกเขากำลังเดินทางสู่อนาคตเท่านั้น พวกเขาก้าวไปข้างหน้าไกลขึ้นเรื่อยๆ สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา แต่มีบางอย่างที่รู้สึกผิดเกี่ยวกับการเดินทางของพวกเขา เอมเริ่มสงสัยว่าพวกเขากำลังถูกนำทางไปสู่เส้นทางที่อันตราย ความสงสัยของเธอได้ถูกตอกย้ำเมื่อพวกเขามาถึงจุดหมายปลายทางสุดท้าย พวกเขาพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่แปลกและไม่คุ้นเคย ที่ซึ่งอากาศหนาทึบด้วยกลิ่นของขยะอุตสาหกรรมและมลพิษ พวกเขาได้รับการต้อนรับจากเจ้าหน้าที่ติดอาวุธหนักกลุ่มหนึ่ง ซึ่งแจ้งว่าตอนนี้พวกเขาเป็นนักโทษของชายที่เชิญพวกเขาเข้าร่วมการทดลอง เอมคิดว่าพวกเขาถูกล่อให้ติดกับดัก และผู้ที่ทำการจับกุมวางแผนที่จะใช้ความรู้เรื่องอนาคตเพื่อประโยชน์ของตนเอง เธอรู้ว่าพวกเขาต้องหาทางหนีและหยุดเขา แต่เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร พวกเขาติดอยู่ในโลกอนาคตไม่สามารถย้อนกลับไปยังเวลาปัจจุบันได้ ความหวังเดียวของพวกเขาคือการใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และความเฉลียวฉลาดเพื่อสร้าง time machine เครื่องใหม่และหลบหนีจากจุดนี้ เอมและผู้เข้าร่วมคนอื่นๆคิดได้อย่างรวดเร็วว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงผู้จับกุมพวกเขาเป็นนักธุรกิจผู้มั่งคั่งที่สร้างความมั่งคั่งด้วยการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรแห่งอนาคต เขาล่อพวกเราเข้าสู่การทดลองเพื่อที่เขาจะได้ใช้ความรู้ในอนาคตเพื่อร่ำรวยยิ่งขึ้นและมีอำนาจมากขึ้น ผู้เข้าร่วมตอนนี้อยู่ในสถานะนักโทษ ติดอยู่ในสถานที่ที่มีการดูแลคุ้มกันอย่างแน่นหนาและไม่มีทางที่จะหลบหนีได้เลยพวกเขารู้ว่าต้องหาทางออกและหยุดผู้จับกุมไม่ให้ใช้ความรู้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เอมดูแลคนในกลุ่มและเริ่มกำหนดแผนการ พวกเขาใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และความเฉลียวฉลาดเพื่อสร้าง time machine เครื่องใหม่ที่สามารถพาพวกเขากลับไปยังเวลาในปัจจุบัน พวกเขาทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อสร้างเครื่องจักรและเตรียมพร้อมสำหรับการหลบหนี ขณะที่พวกเขาใกล้จะเสร็จสิ้น time machine พวกเขาถูกค้นพบโดยผู้คุมของพวกเขา การต่อสู้ที่ดุเดือดเริ่มขึ้นเอมและผู้เข้าร่วมคนอื่นๆต่อสู้อย่างถึงที่สุดเพื่อเอาชีวิตรอดจากศัตรูติดอาวุธครบมือ ท่ามกลางความดุเดือดเลือดพล่านของการต่อสู้ เอมสามารถเปิดใช้งาน time machine ได้ เธอและผู้เข้าร่วมคนทดสอบคนอื่นๆถูกเคลื่อนย้ายข้ามกาลเวลาย้อนเวลากลับไปหลายร้อยปีด้วยความเร็วดุจสายฟ้าฟาดแต่เมื่อพวกเขาเดินทางผ่านกาลเวลา พวกก็พบกับความผิดปกติอีกครั้ง เครื่องย้อนเวลาทำงานผิดปกติ และพวกเขาไม่สามารถควบคุมจุดหมายปลายทางได้ ในที่สุดพวกเขาก็กลับมาในยุคของเวลาปัจจุบัน แต่มีบางอย่างที่เปลี่ยนไปโลกไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาจำได้ มันเต็มไปด้วยความมืดสกปรกกว่าเต็มไปด้วยขยะ และเต็มไปด้วยบรรยากาศที่สัมผัสได้ถึงความอันตรายกว่ายุคปัจจุบันมาก พวกเขาได้ร่วมกันเปลี่ยนประวัติศาสตร์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และโลกที่พวกเขากลับมาก็กลายเป็นฝันร้ายเหลือเกิน ผู้เข้าร่วมตกใจในสิ่งที่พวกเขาทำ แต่เอมไม่ยอมแพ้เธอรู้ว่าพวกเขาต้องหาทางแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้นและปรับเปลี่ยนการทำงานของพวกเขาทำงาน time machine ข้ามวันข้ามคืน ทุ่มเทกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยโดยใช้ความรู้และความเฉลียวฉลาดเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคน ในที่สุดเอมและผู้เข้าร่วมทดสอบคนอื่นๆก็ทำสำเร็จ พวกเขาใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เพื่อสร้างโลกที่เทคโนโลยีถูกนำมาใช้เพื่อพัฒนามนุษยชาติให้ดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อเป็นผลประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่ม การกระทำของพวกเขาในครั้งนี้ได้เปลี่ยนเรื่องราวทางของประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยก็ว่าได้ แต่เอมก็มีความคิดเห็นอีกด้านในเรื่องของพลังที่แท้จริงของวิทยาศาสตร์ไม่ได้อยู่ที่ความสามารถในการทำนายอนาคต แต่เป็นความสามารถในการสร้างมันขึ้นมา หลังจากประสบความสำเร็จในการร่วมกันบันทึกหน้าประวัติศาสตร์โลกในครั้งนี้ เอมและผู้เข้าร่วมการทดลองการเดินทางข้ามเวลาคนอื่นๆพบว่าตัวเองถูกยกย่องให้เป็นวีรบุรุษ พวกเขาได้รับการยกย่องจากความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาด และผู้คนมองว่าพวกเขาเป็นสัญญาณแห่งความหวังในโลกอนาคต แม้จะประสบความสำเร็จแต่เอมก็รู้ว่างานของพวกเขายังไม่เสร็จ พวกเขาได้เปลี่ยนเรื่องราวบทใหม่ของประวัติศาสตร์ แต่ก็ยังมีงานอีกมากที่ต้องทำอีกมากมายเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคน เอมและผู้เข้าร่วมคนอื่นๆทำงานแบ่งปันความรู้ทางวิทยาศาสตร์กับโลก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรรุ่นต่อไปสร้างอนาคตที่ดีกว่า พวกเขาร่วมมือกับรัฐบาลองค์กรและบริษัททั่วโลกเพื่อส่งเสริมเทคโนโลยีและแนวทางปฏิบัติที่ยั่งยืน เพื่อให้แน่ใจว่าความผิดพลาดในอดีตจะไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก เมื่อเวลาผ่านไปโลกก็เริ่มเปลี่ยนไป อากาศสะอาดขึ้นมหาสมุทรมีมลพิษน้อยลงและการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลถูกแทนที่ด้วยแหล่งพลังงานหมุนเวียน ผู้คนเริ่มตระหนักว่าอนาคตไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดด้วยหิน แต่เป็นสิ่งที่สามารถหล่อหลอมและหล่อหลอมได้จากการกระทำของพวกเขาเอมรู้ว่างานของพวกเขายังไม่จบลงแค่เท่านี้ แต่เธอก็รู้ว่าพวกเขาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้โลกเป็นสถานที่ที่ดีขึ้นกว่าเก่า ช่วยทำให้ผู้คนมีความหวังเห็นโลกในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไร เอมยังคงพัฒนาทำงานเกี่ยวกับ Time Machine ของเธอต่อไป โดยหวังว่าสักวันหนึ่งจะทำให้มันสมบูรณ์แบบ มันสามารถขนส่งผู้คนข้ามเวลาได้โดยไม่ก่อให้เกิดผลกระทบที่ตามมาโดยไม่ตั้งใจ เธอรู้ว่าการเดินทางข้ามเวลาเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง สามารถใช้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตและสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้ ในท้ายที่สุดเอมตกผลึกได้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ Time Machine แต่เป็นบทเรียนที่เธอและผู้เข้าร่วมคนอื่นๆได้เรียนรู้ระหว่างทาง พวกเขาได้เรียนรู้ว่าพลังของวิทยาศาสตร์ไม่ได้อยู่ในความสามารถในการทำนายอนาคต แต่เป็นความสามารถในการสร้างมันขึ้นมา และพวกเขาใช้พลังนั้นเพื่อสร้างโลกที่ดีกว่าสำหรับทุกคน Time Machine ของเอมกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังสำหรับอนาคต เป็นเครื่องเตือนใจว่าพลังในการสร้างโลกที่ดีกว่านั้นอยู่ในมือของผู้คน เธอเดินทางไปทั่วโลกแบ่งปันความรู้และความเชี่ยวชาญกับผู้อื่น สร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาใช้วิทยาศาสตร์เพื่อทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น หลายปีผ่านไปเอมก็แก่ลงเข้าสู่วัยชรา แต่เธอไม่เคยสูญเสียความหลงใหลในวิทยาศาสตร์และอนาคต เธอยังคงทำงานบน Time Machine ต่อไปจนจบ มุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับทุกคน เมื่อเอมเสียชีวิตเธอได้ทิ้งมรดกที่คงอยู่ไปชั่วลูกชั่วหลาน Time Machine ของเธอเป็นแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรจำนวนนับไม่ถ้วนหันมาสนใจเทคโนโลยีและแนวทางปฏิบัติที่ยั่งยืน จิตวิญญาณแห่งนวัตกรรมและความหวังของเธอยังคงอยู่